จังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดนะครับแล้วก็กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางฉัตรพรราชดุษฎีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมแนวทางการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดและกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อคัดสรรและก็คัดเลือกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นการดำเนินการภายใต้กิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรมพัฒนาชุมชนและดำเนินกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถของพลังชุมชนในการบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาของชุมชนส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบและเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น ซึ่งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกก็จะได้รับ มอบโล่รางวัลจากส่วนกลางซึ่งมีสี่ประเภทด้วยกันนะครับได้แก่รางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดรางวัลผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดรางวัลกลุ่มองค์กรดีเด่นระดับจังหวัดและรางวัลศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบลดีเด่นระดับจังหวัด สำหรับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขระดับจังหวัดจะได้รับโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสำหรับรางวัลผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดรางวัลกลุ่มองค์กรดีเด่นระดับจังหวัดและรางวัลศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบลดีเด่นระดับจังหวัดจะได้รับโล่รางวัลสิงห์ทอง